สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราจะมาเราจะมาร้องเพลง Super ว a l e n t i n e ซึ่งเพลง Super Valentine นี่ครับก็เป็นเพลงลัลลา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 ออกมาเต้นนะครับแต่ว่าเราจะทําเป็นเวอร์ชั่นพิเศษเลยครับเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษเพราะว่าตอนนี้นะครับเราก็งงสมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับก็คือมาเริ่มกันเลยดีดนิ้ว ลาลันลาลาลันลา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 เลยทำทัวร์แดนส์ลาลันลาลาลันลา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 เลยทำทัวร์แดนส์สุปเปอร์วันเลนทายสุปเปอร์วันเลนทาย I want you in front of every one สุปเปอร์วันเลนทายสุปเปอร์วันเลนทาย เต้นเต้นเต้นไม่ I am เจน I am เจนไม่เนี่ยพี่เจนทำหิดนุ่นทำหิบโบ I am นุ่น I am นุ่น I am I am พี่นุ่นทำพี่เจนนั่นทำหิบโบไม่เนี่ยพี่โบไม่เนี่ยพี่โบ I am พี่โบทำหิดนุ่นนั่นทำหิบเจนลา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 ทำทุเดน La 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 Let's come to dance. Super Valentine. Super Valentine. Ding, Ding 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 ding. จบแล้วขอบคุณครับ